ครับหลังจากห่างหายกันหลายวันช่างดำไม่มีเวลามาทำคลิปเลยเนื่องจากช่วงนี้งานยุ่งพอสมควร วันนี้ก็มาเอาใจวัยรุ่นยุค 90 กันบ้างกันนี้ทำแอร์มาแล้วประมาณ 3 รอบ เย็นน้อยเย็นไม่ฉ่ำไม่สู้แดดซ่อมแล้วซ่อมอีกเปลี่ยนคอมเชียงกงมานะครับ เชียงกงน่าจะเป็นคอมบ้านเราดูสภาพแล้ว เปลี่ยนแผงคอนเดนเซอร์มาด้วย ตอนนี้น้ำยามีแต่ว่า high นะครับสูงพอสมควรทุกครั้งก่อนจะทำอะไรช่างดำก็ต้องวิเคราะห์งานก่อนเพื่อเสนอลูกค้าไม่มีมั่วซั่วแน่นอน high เกือบ300ใช้งานไม่ได้แน่นอนไม่ต้องสืบช่างแอร์ก็รู้ดีครับสำหรับรถบ้านเรา Low 65 run-in ประมาณ20นาที มาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารอยู่ประมาณ30องศา ใช้งานไม่ได้ต้องวิ่งถึงเย็นมาดูช่างดำสอยเกี้ยง มีขั้นตอนอย่างไรบ้างจัดการแปลงคอมจากคอม Denso 10 PA ของเดิมเป็นร่อง V นะครับหรือว่า 12.5 คอมที่จะใส่เป็นคอม Jazz GE ช่างดำมีเยอะมากนะครับสต็อกไว้หลายสิบลูก เป็นร่อง PK ต้องเปลี่ยนเป็นร่อง V ทำยังไงบ้างจัดการนำไปกลึงนะครับ ช่างดำมีท่านกลึงที่ร้านลูกค้าไม่ซีเรียสเรื่องเวลาให้เวลาช่างดำ 3-4 วัน ขอเน้นว่าเย็นฉ่ำ ขอเย็นๆจัดให้ครับ หลังจากกลึงสวมมุเล่เรียบร้อย สภาพก็จะเป็นอย่างที่เห็น จาก Honda Jazz GE จะกลายเป็น Honda Jazz Mighty หรือเรียกง่ายว่า Mighty X คันเก่าที่ทำจากไฟเบอร์5เฮ้อ5เฮ้อครับจัดการเรียบร้อยก็จะมาดู Jazz GE กลายเป็น Jazz Mighty โอ้โหหรูหราหวือหวาเหลือเกินพูดแล้วงงคนพากย์ก็งง แผงก็จะเปลี่ยนจากแผงเป็นลามิเนตนะครับเป็นขนาดใหญ่กว่ารีดความร้อนได้ดีกว่าระบายความร้อนได้ดีกว่าต้องใช้ความพยายามในการติดตั้งแล้วก็วางเข้าไปพอสมควรจากนั้นก็มีเทคนิคมีการวัดมีการกล้าได้กล้าเสีย การย้ำสายเดินทางสายน้ำยาใช้สายน้ำยาของ Bridgestone นะครับใช้หัว fitting เดิม ในร้านที่แถมมากับเชียงกงมั่งเวลาซื้อเชียงกงก็ขอเขาครับเขาก็ให้เรามา มาดูเทคนิคเล็กๆน้อยๆในการป้องกันงานผิดพลาดต้องการงานแก้บ่อยๆอันนี้ทำขาเรียบร้อยแล้ว มาดูครับเคล็ดลับเอาโทรศัพท์ถ่ายวิวแสดงว่าหัวเติมยานั้นไม่ชนกับฝากระโปรงผ่านแน่นอน center ได้อะไรได้ ก็เป็นเคล็ดลับน้อยๆอย่างเช่นโยนลงไปในน้ำเนี้ยก็ดูปงดูปลาก็ลองทำดูได้ครับบอกว่าช่างดำได้นำมาส่วนพังไม่พังก็ตัวใครตัวมัน หลังจากติดตั้งเบ็ดเสร็จเรียบร้อยก็จะขอรีวิวผลงานกันบ้างนะครับคราวนี้ คอมแอร์ทำงานเรียบร้อยแว็กเติมน้ำยาเรียบร้อย center ตรงไม่เอียงไม่กินสายพานไม่ต้องอายใครนะครับคุยได้โม้ได้ ติดตั้งหัวเติมน้ำยานะครับด้าน low ด้าน high เพื่อตรวจสอบ low high ให้ชัดเจนมาดูผลต่างนะครับว่าเป็นอย่างไรกันบ้างเดินแป๊บน้ำยาอย่างสวย หัวเติมยา low ย้ายไว้ตรงนี้ครับของเก่าเป็นตามดเดี๋ยวจะรั่วภายหลังได้ที่เกิดมานั่งแก้ปัญหาให้ลูกค้าสบายใจได้เพราะงานต้องรับประกันคอมตัดแล้วนะครับ คอมทำงานมาดูอุณหภูมิกันบ้างนะครับตัดที่ประมาณ 7-8 องศา ในรอบเดินเบาไม่ต้องวิ่งครับไม่ฉุดเครื่องด้วยนะบอกตรงว่าไม่ฉุดเครื่อง Low high จาก high 300 เหลือ 215 เย็นฉ่ำ รับประกันแน่นอนครับท่านใดที่ใช้รถเก่าๆไปซ่อมมาแล้วจุกจิกกวนใจ 3,000 4,000 หลายรอบก็หมดเป็นหมื่นได้ครับ ส่วนใหญ่ช่างก็จะอ้างนู่นเป็นนู่นเป็นนี่ไปเรื่อย แต่ถ้าทำกับช่างดำแล้วช่างดำไม่สามารถอ้างได้นะครับ เพราะว่าการันตีผลงาน มาดูความเย็นครับ น้ำเกาะกระจกกันเลยทีเดียว ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถเก่าๆ สนใจ อยากจะเข้ามาใช้บริการติดต่อสอบถามได้ตลอดเวลา Facebook ช่างดำ DB เจริญยนต์ ID Line 0878250832 ส่วน TikTok ก็ชุดนี้แหละครับอย่าลืมกดไลค์กดหัวใจคอมเมนต์ให้กำลังใจกันนะครับช่างดำจะได้มีกำลังใจในการพัฒนาผลงาน รถรุ่นเก่าๆก็รับจบได้ รถรุ่นใหม่ๆก็ทักทายได้ตลอดเวลา จะนัดจะซ่อม ทุกวันนี้ก็มีงานเริ่มต่างจังหวัดนะครับ ติดต่อเข้ามาพอสมควร พอลูกค้าดู แล้วก็น่าสนใจ อย่าลืมกดหัวใจให้กำลังใจช่างดำนะครับ ขอบคุณครับ